จัดการเงินดีคุณรวยขึ้นแน่นอน เวลาที่คุณนั้นมีเงินเข้ามานะครับ บางคนเงินเข้ามาคุณก็เก็บไว้เลยในหนึ่งบัญชี คุณนั้นไม่ได้บริหารจัดการเขาเลย เวลาที่คุณกินใช้ต่างๆ จ่ายบิลต่างๆ คุณก็ใช้ออกจากบัญชีบัญชีเดียวเลย คุณลองสังเกตดูไหมครับว่าไอ้พลังงานในการดูแลเงินของคุณเนี่ยมันก็เป็น pattern เดียวกันกับการใช้ชีวิตของคุณในด้านอื่นๆด้วย วันที่คุณซื้อของมาของในห้องนั้นก็อาจจะกองกองอยู่ที่เดียวกันทั้งหมด ไม่รู้เป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ ลองสังเกตดูนะครับ pattern ของการใช้ชีวิตในแต่ละวันกับ pattern ของการดูแลเงินของคุณนั้น มันมักจะเป็น pattern แบบเดียวกันทั้งสองแบบเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆ เน้นย้ำนะครับ ถ้าคุณอยากจะร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆ คุณเองจะต้องเริ่มเปลี่ยน pattern ในการบริหารจัดการเงินของคุณ แบบง่ายๆ กับการแบ่งเงินเป็น หก บัญชีนะครับ จัดการในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้เงินนั้นเวลาเข้ามาแล้ว มีการจัดการทำให้พลังงานของเงินนั้น มันถูกจัดการแบ่ง budget แบ่งงบไว้ให้ถูกที่ถูกช่องของมันนะครับ มันจะทำให้คุณนั้นเหมือนกับการเก็บของให้ถูกที่ถูกทาง ความสงบในใจคุณนั้นมันจะมีมากขึ้น ความสงบและความมั่นใจว่าคุณมีเงินใช้ในเรื่องต่างๆ ในการดูแลครอบครัวของคุณ ในการเก็บไว้ในการลงทุนในการเก็บไว้ในเรื่องของการศึกษา การเก็บไว้ในเรื่องของการทำบุญต่างๆนั้น มันมี budget มีงบเอาไว้ดูแลในแต่ละด้านของชีวิตของคุณ ได้อย่างครบถ้วนพร้อมที่คุณนั้นจะไปต่อต่อยอดได้ต่อยอดได้ต่อยอดได้ แบบนี้แหละครับ แล้วเงินจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาหาตัวคุณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ลองดูนะครับกับการแบ่งบัญชีต่างๆ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วเจอกันครับในคลิปหน้า